ขณะเดียวกันนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันที่บริเวณวัดห้วยปากั้งตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
โดยได้ช่วยกันเก็บกวาดขยะทำความสะอาดปลูกต้นไม้ต้นกล้วยเพื่อสร้างความชุ่มชื่นให้แก่พื้นดินที่บริเวณวัดห้วยปลากั้งตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายซึ่งเป็นกิจกรรมตามแนวทางพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจส่งมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน